สวัสดีค่ะ Ying เองนะคะ คือวันนี้ Ying จะมาสุ่มกาชาตู้ Raiden เองนะคะ คือมีงบให้สามสิบโล เออ คือ Ying มีแผนว่าจะเออจะคอสไร Raiden นั่นแหละ เออ แต่ว่าแบบ คือถ้า Raiden ออกภายในสามสิบโล Ying จะเปย์ชุดคอส Raiden เลย เออ คือแบบสามสิบโลมันจะไปออกได้ไงวะ <laughs> ไม่รู้ก็ลองดูนะ ตอนนี้ Ying ก็มาอยู่บน อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ปราสาทท่านโชกุนเรียบร้อยแล้ว แล้วมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วเอานักเดินทางมาล่อ <laughs> ส่วนพวกที่เหลือไม่เกี่ยวนะ คือพวกที่เหลือนี่คือปีนขึ้นมา เออ เอานักเดินทางมาล่อนะคะ เอาละ นี่สามสิบโล ส่วนที่เหลือนี่คือ Ying จะไปเปิดโคโคมิ เพราะ Ying อยากได้มาก เมน เป็นเมนโคโคมิ เอาละ ไปเริ่มกันเลย เอาละนะ เป็นกำลังใจให้ Ying ด้วยนะคะ สาม สอง หนึ่ง เอ่อ ซาร่าต้องมาแล้วปะ ไม่มา ดาบไอ้นี่มาแทน ดาบที่ใส่ให้เคอร์ชิง ณ ปัจจุบัน ก็ได้อยู่แหละ แต่ก็เกลืออยู่ดี <laughs> ไม่ได้ตัวละคร ขอให้ได้ซาระเถอะ ถ้าไม่ได้ Raiden ก็ได้ ซาร่าต้องมาแล้วป่ะ เสียงลิง ไม่หวังอะไรแล้ว ซาร่ามาที่เธอขอร้อง <laughs> อะไรเด็ดไม่ออกซาร่าต้องมาที่เธอ อ่ะ ดิ่งกวง ปวดหกไปแล้วจะมาทำไม เอ๊ะ อหย่างวะ สาระไม่มา ไป let's go ไม่ เท่าไหร่ล่ะหกสิบสาม โอเคมาหกสิบสี่ เฮ้ย นี่อย่างวะ เออสาระก็ยังไม่มา หกสิบห้า เชี่ยอหย่างวะ หกสิบหก อ่าตอนนี้หกสิบเจ็ด โห ยังไม่ออกอีก อ่ะไป เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย จะหลุดเลทหรือไม่ ไม่มีการันตีด้วยซ้ำเฮ้ย หลุดเลท เอาล่ะ ไม่นะ หลุดเลทไอ้จีชี่ แต่ตู้หน้าก็การันตีนะ เออ คิดในแง่บวก เออ แย่วะ โคตรแย่วะ ชีชี่ชีชี่ลูกรัก ไม่ต้องมาหาแม่บ่อยก็ได้ ลูก ไว้เจอกันตู้หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ